ตอนแรกผมเหมือนกันเลย
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็พาเพื่อนมาตกปลา ตกปลาชายฝั่งนะครับผม วันนี้ก็ใช้เหยื่อแก้มทอง ปลาแก้มทองครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็วันนี้ก็มาตกไม้ ไม้ ชายฝั่งนะครับ ก็ คืนนี้ก็น่าจะน่าจะเปียกนะวันนี้ น่าจะลงน้ำนะเพื่อนๆเราจะให้ดูเพื่อน <coughs> วันนี้เอาคันใหญ่มานะครับเพื่อน คันใหญ่มาสองคันนะครับ คันใหญ่เนี่ยก็ใช้เหยื่อแก้มทองนะเพื่อน วันนี้ผมมาล่าปลาสากเนาะ มาล่าไอ้สากไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมเนาะเพื่อนต้องมาลุ้นกันนะฮะก็ชายฝั่งก็ไม่ได้ตกมาก็น่าจะหลายจะหลายวันนะเพื่อนไม่ได้ลงเลยโอเคก็ขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะเพื่อน นะ อ่าละเอาอันนี้เทนี่ นี่ไม่ได้เดี๋ยวมันหลุดอย่างงี้มันหลุด เท นี่นะ เรา เอาตรงกลางเนี่ย
อืม ยุงกัด
ไม่ใช่ยุงหรอกไอตัวอะไรเขาเรียกอะไรตัวเล็กๆคัน วันนั้นพี่โดนทีแล้วพี่อยากจะร้องไห้เจ็บจิบหาย คัน เนี่ยคันตรงกลาง วันนี้คอ คอปลา ตัวจะพอนะ มาซ้ำนะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเข้าบ้านแล้ว
นั่งรอทั้งนานอะไรงั้นนะ
เพราะว่าตอนเช้าไอ้นี่เยอะยุงเยอะ เนี่ย เกี่ยว ที่จริงเบ็ดตัวเล็กไปหน่อยนะ
โหนี่ก็ใหญ่แล้ว
ใช่ นี่ อืม
สามสี่กิ่วเลยนะเนี่ย
นี่อ่ะตีไป ลงน้ำ
ลงลึกไหม
ลึกสักอกพอ โอเค นี่ครับเพื่อนๆ ปลาตัวนี้ผมก็ตัดหัวเรียบร้อยนะฮะเอาก้างออกนะครับ แล้วก็เกี่ยวเบ็ด เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับเพื่อนๆ ก็หวังว่ามีตัวโดนนะฮะวันนี้ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ตีเบ็ด ลงไปแล้วนะฮะทีนี้ก็ รอกันนะรอกัน หวังว่ามีตัวกินนะวันนี้ ก็ผมก็ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ทำคลิปตกปลาชายฝั่งมาน่าจะ น่าจะเกือบเกือบเกือบสองเดือนแล้วนะเพื่อนผมว่านะเพื่อน เมื่อมีปลาตอดอะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เหมือนปลากินเนี่ย ใช่ป่าวะ มาเล่นสายยอนเลย แต่ผมไม่ได้ยินเสียงลอกนะฮะแต่ว่ามันสายมันยอนเหมือนปลามากินสายยอนนะเพื่อน อยู่ไหมอยู่ไหม ต่ออีกแล้วปลาอะไรไม่รู้อะ ปลาอะไรวะเนี่ย น่าจะปลาซิกุลแน่เลยวะ กัดเหยื่ออยู่ หรือว่าลูกไอ้สัก สองทีแล้วนะคันเนี้ย โอ้โหดูมันขย้ำเหยื่อโอ้โหดูได้ทุกคน โอ้ ทุกคนครับเห็นท้องฟ้าไหม พระจันทร์สวยมากวันนี้ดูสิครับ บรรยากาศ ยามมืดๆ โอ้ โอ้โหทำไมมันไม่กิน <coughs> ไปกี่คันไปเนี่ยหกคันห้าคัน ยังไม่ตอดเลย ใต้เทสาร่า อะไรอะ
ไม่รู้
ไปไปไปใกล้ใกล้ไปใกล้ดิไปใกล้ดิเดินลงไป เอาเอาเอาตะกัวแล้วปลา ตะกัวแล้วปลา เอาดีๆ
ไม่ใช่ตะกัวตัวใหญ่อยู่
อย่าอยู่เลยไอ้ก้าวเบ้า
นั่นน่ะมาแล้ว
เฮ้ยกับอะไรปลาอะไรวะ ไอ้กด <laughs> ไอ้กด
ฮะ
โอ้โห ได้แล้วครับวันนี้เอ้ยส่องหน่อยโอ้โหมันจริงๆโอ้โหไอ้กดกิน เอออย่างงี้โอเคนะไม่เหงา ระวังที่มือล่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตะกัวแล้วปลา เหมือนปลากินไหนไอ้สาม เหมือนปลาเล็ก น่าจะน่าจะไอ้กดปะวะ <laughs> โอ้ตายเถอะ เหมือนว่าฝูงไอ้นี่เข้าฝูงไอ้กดเข้าอ่ะ เออเฮ้ย ไหน ปลาละเหยื่อเนี่ย เออ โถย นึกว่าปลากินเฮ้ยตายเอ้ยปลานี่ว่า โอ้ยชิบหายซาดูดิ โอ้โห เกินไปทุกคนดูสิครับ
ปลายังไม่ปลาเล็กอ่ะ
ปลามันไต่คาเบ็ด <laughs> ปลาซิกุลกิน
ปลาอะไร ใต้คาเบ็ดเลย
เกี่ยวแก้มมาด้วยเนี่ยปากฉีก โอ้ แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มโอ้ ดูเบ็ด ดูเบ็ดกับปลาสิทุกคน อะไรสักขนาดนั้น <laughs> ปูและปลาเอาดีๆ
เหยื่อมันมั้งหนักกุ๊กกุ๊กแกหรอก
โอ้ยหนักเงี้ยเหรออ๋อใช่น่าจะเหยื่อแหละเพราะมันคันคัน คันอ่อนเกิน เหยื่อเหรอ โหดูคันดิ <laughs> มาเร็ว
เหยื่อเหรอหนักขนาด
ติด <laughs> เหยื่อ
ปลามั้ง
ปลาเหยื่อ ปลาเร็วติดติดหิน
ไม่ใช่อะ
ถ้าปลามันก็ออกแล้วนะมันก็สู้
อืม
แล้วมันตายคาเบ็ดวะ
มันก็สู้อยู่
นะ
นี่ไง นั่นน่ะซีกุลน่ะ
นี่ไง นี่ไงที่กุลโอ้โหไอ้แม
โอ้โห่ มังหาย
ดูสิเกี่ยวฮะเกี่ยวอะไรมา เฮ้ยเอามามาทำเหยื่อ
เกี่ยว เกี่ยวข้างมัน
มา มา ทำเหยื่อเป็ดแม่งเลย เอามา <laughs> ทุกคน ผมทำเหยื่อปิ่น เอาสิกุลทำ
อ่ามันยังเหลือครึ่งหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
นั่นแหละเอา เปลี่ยนเหยื่อใหม่เลย
ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยน มา โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลาตีสามกว่าแล้วนะเพื่อน ก็ขาเล็กก็ตีลงไปแล้วนะผมก็ตอดอยู่ทีสองทีอ่ะ แต่ยังไม่ได้ปลาเนาะแต่ว่าขาน้องก็ได้ปลากด แล้วก็คันใหญ่ผมก็ได้ปลาซิกุลนะ ไต่คาเบ็ดเลยเพื่อนๆก็รู้สึกว่าคันสปริงนิ่งคันฝั่งนี้นะซ้ายมือเพื่อนมีปลาตอดอยู่เมื่อกี้เนี่ย ผมว่าน่าจะไปฝูงปลาซิกุลแน่นอน ถ้าเป็นปลาใหญ่ ถ้าเป็นปลาใหญ่นะปลาเนี่ยมันก็น่าจะลากไปแล้วนะฮะ ปลาอะไรตอดวะฮะ ตอดใหญ่เลยนะมึง อะไรวะเนี่ย ปลาเล็กมากวนทุกคน เพื่อปลาอะไรกวนไม่รู้ ผมว่าน่าจะปลาเล็กกวนนะ นั่นไงไอ้กด โอ้ไฟหมดอีก ไอ้กด <laughs> โอ้ เนี่ยทุกคนไอ้กด สวยพี่สวย โอ้ตายเถอะฮะ
ไอ้กดเหรอ
เออ ไฟหมดด้วย นี่ทุกคนเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าหมดตัวนี้ผมก็ต้องกลับบ้านนะเพื่อนเหยื่อหมด วันนี้ ปลาใหญ่ไม่เข้าครับ ปลาเล็กกวนหมดนะฮะพวกไอ้กดกวนเหยื่อหมดเพื่อน ไอ้กด แล้วก็ไอ้หางเรื่องนะ ชอบมากวนเหยื่อหมดเลย โอเคเพื่อนๆตอนนี้เหยื่อผมก็หมดแล้วนะฮะ กำลังเก็บเก็บอุปกรณ์เก็บเบ็ด กลับบ้านนะฮะ เหยื่อหมดเลี่ยมเลย ให้ตายเถอะ โอเคครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็วันนี้ก็ปลาใหญ่ไม่โดนเลย วันนี้เอาเหยื่อมาพอดีนะกะว่าจะตกปลาใหญ่ไง แต่สุดท้ายปลาเล็กกวน ปลาเล็กเข้ามากินเหยื่อหมด ก็เลยเหยื่อไม่พอ ที่จริงในช่วงน้ำเช้าน่าจะมีตัวกินนะครับ แต่วันนี้บอกเลยว่าผิดพลาด เอาไว้คราวหน้าเอาไว้แก้มือใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ